สนับสนุนโดย โรงแรมเขาใหญ่ลำตะคองบูติคโฮเทล
ที่ตลาดน้ำอโยธยานะครับมีกิจกรรมมากมายครับหลังจากที่เรานะฮะได้ทานอาหารเดินเล่นช้อปปิ้งกันไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับเรายังสามารถให้อาหารนะครับแล้วก็ทำบุญให้กับควายได้ด้วยครับซึ่งทั้ง3ตัวนี้นะฮะเขาก็มีชื่อนะฮะเป็นพี่น้องกันนะครับผมชื่อขุนเขานะฮะน้องชื่อขุนนาแม่ชื่อบุญส่งนะครับแถมยังมีควายลูกควายนะฮะที่เขาอุปการะเลี้ยงมานะชื่อปรเมศด้วยนะครับผมนะฮะกิน นะครับ
ไม่ใช่ควาย
มาให้อาหารนะครับแล้วก็ใครที่ให้อาหารควายนะฮะได้ใกล้ชิดกับควายแล้วก็สามารถทำบุญตามศรัทธาได้ครับ นี่
If you ever need to talk, I won't be around. If you ever need to fight
ที่นี่นะครับก็มีการแสดงอาวุธโบราณด้วยนะครับซึ่งการแสดงที่เราจะได้ดูนะครับก็เป็นการต่อสู้นะครับเป็นเรื่องราวครับเกี่ยวกับทหารไทยนะครับแล้วก็ทหารพม่านั่นเองนะครับรวมไปถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินด้วยนะครับนักแสดงที่นี่นะฮะเขาฝึกซ้อมกันมาอย่างช่ำชำนาญจริงๆนะครับเป็นสำนักดาบสอพุทธไทยสวรรค์นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการแสดงศิลปะการป้องกันตัวและการใช้อาวุธโบราณของเขาเนี่ยจะสนุกสักแค่ไหนครับ
Finds a way to completely erase. I followed you out. You threw up and you complained. And I bide my time. And I hide.
และโซนนี้นะครับก็เป็นโซนตลาดผักไห่นะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ชอบการนวดคลายเส้นนะฮะเขาก็มีให้นวดตัวนะครับผมนะหรือว่าโอ้ย หรือว่านวดสปานะครับผมนะเป็นสปาปลานะครับก็ปลาก็จะมาคอยตอดมาแทะหนังกำพร้านะตอนแรกพี่ก็บอกว่าด้านนี้เนี่ยนะฮะ มันรับแดดนะปลาจะไม่ค่อยมาตอดเท้าสงสัยเท้าเหม็น ปลามากินอย่างอร่อยนะฮะจักรจีมากเลยครับ
Here's to your health.
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงเข้าครัวนะครับโดยจะเอาปลาพวกนี้นะครับผมนะฮะมาทอดน้ำมันกรอบๆนะครับเหลืองๆ ถือว่าเป็นเรียกว่าชื่อเมนูว่าปลากรอบหนังนะอร่อยมาก ที่นี่นะครับเขายังมีมุมให้ถ่ายรูปนะครับเยอะแยะเลยนะครับบางทีก็มี prop เก๋ๆนะอย่างเวสป้าตรงนี้เนี่ยให้เราถ่ายรูปนะครับผมก็เลยถ่ายรูปครับเพื่อจะไปอัพลงนะครับแฟนเพจของเรานะครับผมนะฮะแฟนเพจของทำไมไทยแลนด์นั่นเองนะฮะเจ้าของรายการจะได้มีอะไรทำด้วยนะครับซึ่งใครนะครับที่ไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมนะฮะก็สามารถอัพรูปนะครับในแฟนเพจของเราได้ครับผมนะฮะจะได้มีรูปสวยๆนะฮะจากสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในประเทศไทยมาแบ่งปันกันครับ โอ้คุณพระเจอเวสป้าด้วย เอาละครับผมนะฮะเราเดินกินขนมกินเล่นมานานเดี๋ยวเรามากินอาหารหลักกันบ้างดีกว่านี่เลยนี่เลยโปรโมชั่นพิเศษนะครับเป็กปักกิ่งนะครับผมนะครับมื้อนี้ตั้งตัวใน 9,900 บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้นะไม่ใช่ภัตตาคารเล่งหงนะแต่ว่าภัตตาคารมาเล่งหงหัวอะไรนะฮะไม่ใช่นะครับผมนะตอนนี้ยังคงอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยแหละครับแล้วเขาก็มีส่วนที่สามารถมานั่งทานอาหารสบายๆได้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะตรงที่นั่งทานอาหารเนี่ยจะใกล้กับลานแสดงครับเราก็เลยจะมีเพลงปลุกใจจากคาราบาวนะดังมาเป็นระยะระยะนะครับก็นั่งได้ครับบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะฮะหลังคามุมจากแบบนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่กินอิ่มแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะผมก็มีทัวร์ 12 ปันนานะครับที่ใครอยากจะไปกับเรานะครับไปตอนนี้นะครับผมแถมฟรีทุกห้องครับผม 99,999 บาทเท่านั้นครับ
Around the world กินเที่ยว Around the world
ตั้งแต่ไปเที่ยวตลาดน้ำมานะครับต้องยอมรับเลยครับว่าตลาดน้ำอโยธยาเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการจัดการนะครับตัวผังร้านนะฮะโครงสร้างสินค้าต่างๆ และก็บรรยากาศของที่นี่เนี่ยดีมากเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วยครับที่นี่นะครับก็เลยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ผสมผสานทั้งศิลปะวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตชุมชนไว้เป็นอย่างดี และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีความเป็นพระนครศรีอยุธยาอย่างสมบูรณ์แบบครับ วันนี้นะครับรายการของเรานะครับก็ถือว่าหยอกล้อเล่นกันนะครับกับรายการอื่นๆ ก็ต้องขออภัยมาด้วยนะฮะหากว่าล่วงเกินกันไปนะครับเราอยู่ด้วยกันมาครับ4 ปีแล้วนะครับก็หยอกล้อกันสนุกสนานนะครับและหลายคนนะครับก็มักจะเห็นว่ารายการทำไมไทยแลนด์นะตัวพิธีกรเนี่ยชอบพูดอะไรยากๆนะฮะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของครีเอทีฟแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับที่อยากจะให้เรื่องราวที่เรานำมาบอกเล่าเนี่ยมันสวยงามนั่นเองนะฮะก็ทำให้การพูดเนี่ยออกจะดูซีเรียสนิดนึงวันนี้ก็ถือว่าเรานี่ก็มีมุมที่ติงต้องปัญญาอ่อนสนุกสนานกับเฮฮาเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตามรายการทำไมไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ CP นะครับแล้วก็ตลาดน้ำอโยธยาด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้นะครับหากใครยังไม่ได้กดไลค์นะฮะเข้าไปกดไลค์ซะฮะในแฟนเพจของเรานะครับผมนะฮะเอาให้สักแสนไลค์เลยทีเดียวนะฮะที่ facebook.com/ythailandtv นะครับรวมไปถึงใครอยากดูรายการของเราย้อนหลังนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับโดย search คำว่าทำไมไทยแลนด์ในเว็บไซต์ YouTube นั่นเองครับ